สวัสดีครับพวกผมเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ คันนี้เป็นตัว อี สองแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็คันนี้ได้เป็นตัว CodeC ด้วยสีเทาดำจากโรงงานนะครับ ความน่าสนใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้เป็นตัวออปชั่นเต็มนะครับ ประกอบนอกหลังคาสลูป ซึ่งตัว อี สองแปดศูนย์ เนี่ยหาที่เป็นตัวหลังคาสลูปแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ตรงไฟหน้าจะมีที่ปัดหิมะมาให้นะครับ คันนี้ก็เป็นสีเทาดำนะครับ ถือว่าสีเทาดำเนี่ยสวยคลาสสิกมากๆนะครับ แล้วก็หายาก คันนี้ผมก็เก็บงานนะครับไปทั้งหมดแล้วนะครับ คือใครที่ซื้อไปเนี่ยก็คือใช้งานต่อได้เลยนะครับ สีภายนอกที่ผมมาเนี่ยก็คือเคลียร์เก็บสีรอบคันไปนะครับ เพราะว่าตอนที่เราได้รถมาเนี่ยก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ สีเนี่ยพร้อมใช้ทั้งคันเลยบอดี้คันนี้นะครับ สวยไม่มีผุนะครับ อาการประจำรุ่นของรุ่นนี้ก็คือว่าบอดี้จะชอบผุนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ผุคันนี้นะครับภาษีปีหกแปดนะครับ ภาษีไม่ขาดกระจกนะครับ กระจกเบนซ์ทุกบานนะครับ เนี่ยครับ กระจกเบนซ์ซิกูล่านะครับ ตัวนอกจะเป็นกระจกนี้ครับซิกูล่าทุกบานเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยเก่าเก็บเลยนะครับซิกูลิกเนี่ยครับอ่าถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่แน่ไม่ชัวร์นะ แต่ว่ากระจกเดิมหมดเลยนะครับ อืมเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัว ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ กันนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวประกอบนอกนะครับ เอ่อ ก็จะมีความแตกต่างกับตัวประกอบบ้านเราอยู่นิดหน่อยนะครับ เริ่มจากตรงคอนโซลกลางแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับกระจกนะครับอันนี้ก็เหมือนกับตัวบ้านเรานะ ปุ่มปรับกระจกนะครับ ลายไม้คันนี้นะครับ เนี่ยลายไม้เนี่ยยังเงา เงาสวยเลยนะครับเนี่ยครับ แอร์ที่เป็นตัวตัวประกอบนอกเนี่ย แอร์จะเป็นปุ่มกดนะครับ ตัวบ้านเราส่วนมากจะเป็นลูกบิดอย่างนี้นะครับ คันนี้ก็ทั่วๆไปเลยครับ มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้อาจจะ test ม่านหลังนิดนึง มาหลังก็ลงได้นะครับ ปกติเลยนะครับปึ๊บอ่า อาการประจำรุ่นของตัว หนึ่งสองสี่ อีก อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เจอบ่อยๆก็คือว่าช่องแอร์ ช่องแอร์กลางเนี่ยไอ้ไส้ข้างในนะครับ หรือลิ้นตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยแตก เป็นทุกคันเพราะว่ามันถึงอายุมันก็แตกนะครับ คันนี้เนี่ยครับ นี่ปรับได้ เนี่ยครับยกได้ปรับได้นะ อันนี้ไม่แตกนะครับ สวยเลย มาทางด้านซ้ายครับ ทางด้านซ้ายก็ยังสวยนะครับ ไส้อยู่ครบนะครับ นี่ไม่มีไม่มีหักนะครับ ที่ปรับเบาะนะครับ คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ มี memory นะครับ มาให้สองจุด ลายไม้นะครับ แผงประตูยังสวยนะครับ แผงประตูยังเป็นหนังเดิมๆนะครับ แล้วก็เบาะคันนี้ ต้องบอกว่าภายในเนี่ยสวยเลยนะครับ เบาะหน้าหลังคันนี้ยังเป็นหนังเดิมอยู่นะครับ สภาพเนี่ยสภาพดีเลยไม่มีขาดที่ผมมาก็มีการเอ่อเคลียร์ เก็บความเรียบร้อยทำความสะอาดให้นะครับ ภายในก็คือแบบพร้อมใช้เลย พวงมาลัยนะครับ อันนี้พวงมาลัยสวยนะครับ หนังเดิมเลยนะครับ มาทางด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เปิด ปิดไฟหน้านะครับ เนี่ยครับ ทั่วๆไปเบรกมือจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ พอเราปลดปลดจะอยู่ตรงนี้ดึงปุ๊บอ่า หน้าปัดนะครับ ไม่มีไฟโชว์ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปประมาณ สามแสนสามหมื่น นะครับ แต่ว่าพวกเครื่องเครื่องช่วงล่างเนี่ยเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์มากๆก็ ใครสนใจมาลองขับ ผมคิดว่าน่าจะชอบเลยแหละ อ่ะ คันนี้ รอบเครื่องนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเร่งนิดนึง เนี่ยครับฟื้น พอปล่อยมาปุ๊บ รอบตก เนี่ยครับ เดี๋ยวรอบจะค่อยๆตกลงมา อ่า เนี่ยครับ ตกลงมารอบนิ่งนะ แล้วก็ความร้อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแปดสิบ คันนี้ความร้อนก็อยู่ประมาณนี้ครับ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นหลังคาสลูปนะครับ เนี่ยครับ สไลด์ได้ปกติเลยครับ ลื่นๆเลย เนี่ยครับ ผมว่าพอเราเปิด เปิดมาแล้วเนี่ย ห้องโดยสารรู้สึกว่าโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าหลังคาของ หนึ่งสองสี่ เนี่ยจะมีความสูงไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะเตี้ย พอเราเปิดหลังคาปุ๊บเนี่ย จะรู้สึกโล่งมากๆเลย อาจจะลองปิด เลื่อนปิดก็ลื่นนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีฝืดเลย ถือว่าเป็นออปชันที่หลายๆคนตามหานะครับ แล้วก็ คันนี้มีมาให้ แล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ มาดูเบาะทางด้านหลังกันครับ เบาะทางด้านหลัง legroom นะครับ legroom เหลือประมาณเอ่อเกือบเกือบหนึ่งกำปั้นนะครับ legroom ประมาณเกือบเกือบหนึ่งกำปั้น แล้วก็ สอดเท้านะครับ อันนี้สอดเท้าเข้าได้ลึกนะ แต่ว่าผมเนี่ยเวลาผมขับรถเนี่ย ผมจะเลื่อนเบาะมา ด้านหลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้อาจจะเหลือพื้นที่น้อยนิดนึงนะครับ เบาะทางด้านหลังก็ถือว่าถ้าเอ่อเทียบกับรถ เก้าสิบ ผมว่าก็ถือว่ายังนั่งโอเคนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้กว้างเหมือนรถใหม่ๆนะครับ เพราะรถ เก้าสิบ เนี่ยขนาดขนาดของตัวรถเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ารถปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้ก็มีที่เท้าแขนมาให้ แต่ว่าตัว หนึ่งสองสี่ จะไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับ อันนี้ที่เท้าแขนผมว่าก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ อยู่จะอยู่ในตำแหน่งที่ ก็กำลังดี วางวางแขนได้นะครับ รู้สึกว่านั่งก็โอเคนะครับ แต่ ก็ยังติดว่าอาจจะด้านหลังอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ ต้องบอกงี้อ่า เบาะ เบาะหลังนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยเลยครับ อันนี้หนังเดิมๆไม่มีขาดเลยนะครับ ถือว่ารถอายุ สามสิบ ปีนะครับ ยังรักษาภายในได้ขนาดนี้ผมว่า ถือว่าภายในเนี่ยยังสวยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้นะครับ ก็ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ คานหน้าสีเดิมนะ คันนี้จะเป็นสีดำนะครับ เนี่ยครับ เพจ คันนี้ก็จะเป็น CodeC นะครับ เนี่ยครับ ไหมเป็น CodeC นะ เนี่ยครับ ติ๊กเกอร์คานหน้าอยู่ครบนะครับ ตัว อี สองแปดศูนย์ ก็จะเครื่อง สองพันแปด นะครับ หกสูบ เครื่องก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ ก็จะยาวมาเต็มห้องเครื่องแบบนี้เลยนะครับ แน่น เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องกันครับ รถก็สตาร์ทง่ายนะครับ คันรถคันนี้ก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเงียบนะครับ เดี๋ยวลองฟัง เนี่ยครับเอ่อรอบเดินเบานิ่งนะครับ แล้วก็เครื่องไม่มีดัง เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องนะครับ ให้ฟังครับ เนี่ยครับเร่งเครื่องวาล์วไม่มีดังนะครับต้องบอกว่าเสียงเครื่อง สองพันแปด หกสูบเนี่ย ดุดันมากครับเสียงเพราะมาก มาดูห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ก็จะมีขนาดที่กว้างพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ได้ลึกเข้าไปนะครับ เยอะมาก อันนี้พรมสักหลาดก็เดิมๆนะครับถือว่ายังเรียบร้อยอยู่ครับ อ่า พลาสติกนี้ครับตรงนี้ สวยนะครับไม่มีแตก นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไฟฉุกเฉินสามเหลี่ยมยังอยู่ครบนะครับ นะครับ มาดูยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับแม่แรงอยู่ครบ นี่ครับพื้นตัวถังเดิมๆนะครับคันนี้ คันนี้สวยนะครับบอดี้ไม่มีผุเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาขับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ตัว อี สองแปดศูนย์ กันนะครับ จากที่ได้ลองขับเนี่ยตัว อี สองแปดศูนย์ นะครับ ส่วนที่ผมชอบเลยคืออัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งเนี่ยถือว่าแรงนะครับเนี่ยครับกด คันเร่งคันเร่งดีมากครับ เวลาออกตัวเนี่ยไม่อืดนะแล้วก็ ตัวหกสูบเนี่ย character จะให้ความ แน่นๆนะครับนุ่มๆเวลาออกตัว แล้วก็คันนี้นะครับช่วงล่างเนี่ยเก็บงานมาแล้วนะครับช่วงล่าง firm แน่นเลยนะครับเนี่ยขับแล้วรู้สึกว่า เกาะถนนดีนะครับทรงตัวดีในความเร็วสูงๆเนี่ยนิ่งมากๆเลยนะครับ แล้วเครื่องตัว สองพันแปด หกสูบเนี่ย เวลาเราใช้ความเร็วนะครับรอบกลางรอบปลายเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าแรงบิดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เป็นรถที่ผมว่าเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยดีเลยไม่เหนื่อยนะครับห้องโดยสารของตัวหนึ่งสองสี่เนี่ยผมว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยดีไซน์มาถ้าเทียบกับรถยุค เก้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ดีไซน์เบาะข้างหน้าเนี่ยดีเลยนะครับนั่งสบายเบาะไม่ได้แบบว่ากระชับจนเกินไปนะครับก็จะรู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดมากนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลดีไซน์มาแบบ โล่งนะครับโล่งแล้วก็เสา A เนี่ยขับแล้วรู้สึกว่าทัศนทัศนวิสัยเนี่ยสบายตานะครับมองง่ายแล้วคันนี้มีเป็นหลังคาสลูปด้วยนะครับเวลาเราเปิดหลังคาเนี่ยก็ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งขึ้นอีกนะครับถือว่าเป็นรถที่ ขับใช้งานได้ครับแล้วก็เดินทางไกลเนี่ยดีมากๆเลยในเมืองขับในเมืองก็ถือว่าไม่ได้ อึดอัดไม่ได้เทอะทะนะครับรถเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากจะยาวนิดนึงแต่ว่า ขับง่ายครับ ในเมืองอ่าในซอยอะไรเงี้ยที่แคบก็ไม่มีปัญหาครับคันนี้ก็เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับสมบูรณ์เก็บงานมาหมดแล้วนะครับเนี่ยครับอัตราเร่ง ออกตัวเนี่ยนุ่มมาก คือถ้าใครสนใจนะครับ ผมว่าคันนี้ผมอยากให้ลองมาดูมาลองขับนะครับ คิดว่าน่าจะชอบเลยแหละ น่าจะหนียากเลย นุ่มนวลแรง ขับสบายนั่งสบายครับ แล้วก็รถเนี่ยเคลียร์เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ราคานะครับคันนี้เปิดอยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ ตัว อี สองแปดศูนย์ Code C ประกอบนอก ออปชั่นเต็มหลังคาสลูปเนี่ยหายากนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มานัดดูรถได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากทุกแพลตฟอร์มไว้ด้วยนะครับของ Way Auto นะครับ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ Way Auto กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราก็จะมีรถสวยๆมาให้ดูกันเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ